ศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 33 นะครับได้นำทหารชุดช่างจิตอาสาช่วยสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ พลตรีจิรวัฒน์จุลากูลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 ได้นำกำลังพลชุดช่างทหารจิตอาสาศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 33 ได้ช่วยกันก่อสร้างบ้านพักอาศัยให้กับนายรัตติกรนามชัยนะครับอายุ 53 ปีเจ้าของบ้านเลขที่ 171 ถนนเจริญประเทศตำบลช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับซึ่งบ้านหลังเดิมนั้นมีสภาพชำรุดทรุดโทรมไม่มีไฟฟ้าน้ำประปาหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในบ้านใดๆเลยนะครับทำให้ต้องดำเนินชีวิตด้วยความยากลำบากครับ
ซึ่งกำลังพลค่ะได้ช่วยกันตัดแต่งกิ่งไม้เก็บกวาดทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบนะคะก่อนที่จะก่อสร้างบ้านหลังใหม่เพื่อเป็นการช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ยากไร้ให้ดีขึ้นตามโครงการสร้างบ้านผู้ยากไร้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2564 โดยมีกำหนดจะก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ